35
35นี่
ราศีลัคนาราศี
ราศีมังกร
มังกรแล้วโอ้โห
ราศีเดียวกับเขาเลย
เออ
ราศีเดียวกันนะครับราศีเดียวกันเนี่ยแปลว่า
ลอง อืม
คบค้าสมาคมกันได้
อืม
ดาวพฤหัสก็เป็นมหาอุด
อ่ะ เอาอีกมหาอุดเนี่ย
เหมือนคุณเลย
มหาอุดเนี่ยมัน
มหาอุดเป็น
ดาวครูเนี่ย
อยู่ในเรือนปัตตานินะครับเหมือนคุณโจดี้เนี่ยผมเห็นเขามาทั้ง30 ปีแล้วเขารักแม่เขามากครับอย่างที่บอกครับเอาแม่จะเล่น นั่งไพ่นกกระจอกเหรอแม่เอาไปดิ
ผมมีคำถามคุณอีกตอนนี้ก็คือตอนสุดท้ายแล้วแหละนะ
ครับ
คุณบอกว่าดวงดาวมีอำนาจนะ ชักนำชีวิตคนได้อันนั้นได้ผมอยากจะให้คุณดูดวงให้ไอ้น้องคนหนึ่งหน่อยนะ ไอ้น้องคนนี้มันก็เป็นเด็กจบใหม่
ครับ
คุณช่วยดู แผนที่ให้เขาหน่อยได้ไหม แล้วถามให้เขาหน่อยว่าเขาว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยจากอดีตจนปัจจุบันแล้วอนาคตเขาเนี่ย จะเป็นยังไง คุณดูให้เขาหน่อยได้ไหม
ได้
เอาละเชน บอกหน่อยสิเกิดวันที่เท่าไหร่ อ่ะ อันนี้น้องราเชนนะครับนี่ ราเชนโอ้ยพี่เปิดไม่ได้ว่ะมึงเขียนหน่อยอ่ะวันที่เท่าไหร่ให้อาจารย์โชติดูหน่อยว่า วันเดือนปีเกิดเนี่ย โอเค 6 โมงเย็นนะ
เดี๋ยวผมขอดูสูตร
ไป
ได้
ดูมา พุธที่ 18 มิถุนายน 2546 จังหวัดอุดรเวลาประมาณ 6 โมงเย็น ดูสิเพื่อน เนาะ เราอยากจะ พิสูจน์คุณอ่ะ
ครับ ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเลย
ไม่เตรียมอ่ะเอาตอนนี้
ไม่เตรียม
สองทุ่มครึ่งนะ
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่ม 35
สองทุ่ม 35 อาจารย์
โอ้
<laughs> ไม่ตรงที่พูดเลย
ยาวเลย
เกือบเนอะเกือบดวงชะตาราศีเกือบทำให้อาจารย์เขา เสียหายนะเนี่ย
มันผูกลัคนาผิดครับ คือหายไปลูกระหว่างเนี่ยระหว่างราศีเนี่ยนะครับ จากก็อย่างที่บอกครับราศีสิงห์
เป็นคนละเรื่องเลยใช่ไหม
เป็นราศีกันเนี่ย
เป็นคนละเรื่องเลยใช่ไหม
เสียอนาคตเลย
ตายแล้ว
คนพยาคนผูกดวงอ่ะ
ก็เสียอนาคตด้วย
เสียอนาคตเลย
นวดทายไม่แม่นเลย
แต่ประเด็นคือไอ้ตอนจะเสียอนาคตคือ
ไอ้นี่เสียก่อนละ
คือเขาไปเจออาจารย์ที่ใช่อ่ะเอ้าทำไมมันผูกลัคนาผิดวะนั่นแหละครับผมจะเสียตอนนั้นน่ะ
โอเคคืออะไรก็ตามลัคนาสำคัญที่สุด
18 มิถุนายน 2546 สองทุ่ม 35 นาที อุดร
ใช่
นะครับ โอ้เห็นไหม
ขึ้นมาคนละลัคนาเลย
โอ้ คนละลัคนาเลย
จิบแหละ
เมื่อกี้
Wow.
6 โมงเย็นเป็นลัคนาราศีธนู
เออ
อ่ะแต่พอ 2 ทุ่ม
35
35นี่
ราศีลัคนาราศี
ราศีมังกร
มังกรแล้วโอ้โห
ราศีเดียวกับเขาเลย
เออเออ
ราศีเดียวกันนะครับราศีเดียวกันเนี่ยแปลว่า
อ่าลอง อืม
คบค้าสมาคมกันได้
อืม
ครับนี่คือขั้นต้นเลยนะ
อืมอืม
ยังไม่ไปดูรายละเอียดอย่างอื่น
อืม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 
นะครับ ราศีมังกร
อืม
นะครับ ก็
ลอง
ระวังอุบัติเหตุ
อืม
นะครับที่เกิดจากตัวเอง นะครับไปกับเพื่อน เพราะว่าประเด็นคือน้องเนี่ยเกิดมาเนี่ยมี ดาวอังคาร กุมมฤตยูอยู่ในเรือนกระดุมพระ
อืม
นะครับแล้วก็น้องเป็นคนตนุรักษ์น้องเนี่ยเป็นคน ดาว อยู่ในเกิดมาลัคนาอยู่ในเรือนดาวเสาร์
อ่า
นะครับซึ่งเสาร์กับราหูเนี่ยเขาอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน
เออเออเป็นเพื่อนกัน
มังกรกับกุมเนี่ยนะก็คือไปมาหาสู่กันก็เหมือนกับว่าเราต้องดูทั้งเสาร์และราหูอยู่ในตัวเดียวกัน
อืม อืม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 
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
คล้ายๆผมเลยทีเนี่ย
ใช่คล้ายๆเลย
อืม
มีเรื่องใช้จ่ายเยอะ
อืม
มีเรื่องใช้จ่ายเยอะนะครับแล้วก็ น้องต้องระวังอุบัติเหตุเพราะดาวอังคารจรนะครับ จะเคลื่อนไปหาน้องเนี่ยนะครับภายใน1 2 3อีกประมาณ45คูณ3 30คูณ3 9 3เดือนประมาณ4เดือนเนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยไป
อืม
โคจรไปเจอกับ ดาวอังคารมฤตยูกำเนิด
อืม
นะครับช่วงนั้นในการเดินทางเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่อง อุบัติเหตุนะครับ
อืม
นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับก็ดีหรืออะไรก็ดีนะครับ ให้ระวังอุบัติเหตุนะครับ
อืม
นี่ประเด็นของน้องนะครับ
อืม
เขาเป็นคนจิตใจดีครับ
จิตใจดี
เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยกุมลัคนา
อืม
นะครับ ดาวจันทร์กุมลัคนานะครับก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่
อืม
เป็นคนที่มี คู่มหาตัว ตนุคู่มหาตัวปัตตนิตนุ
อืม
นะครับดาวจันทร์
แปลว่า
ปัตตนิตนุ
แปลว่า
ก็คือมีคนมาชอบ
พอ
พอ
เออ
หมายปองนะครับ
เออ
Wow.
อืม
เขาเป็นคนดีจิตใจดีดาวพฤหัสก็เป็นมหาอุด
อ่ะ เอาอีกมหาอุดเนี่ย
เหมือนคุณเลย
มหาอุดเนี่ยมัน
มหาอุดเป็น
อืม ดาวครูเนี่ย
อยู่ในเรือนปัตตนินะครับอยู่ในเรือนปัตตนิก็เป็นมหาอุดน้องก็จะเป็นคนที่
อืม อืม
เอาว่าคงแก่เรียนคงแก่การเรียนรู้
อืม
นะครับสำหรับตำราวิชาความรู้ต่างๆให้ไปในแนวนี้เลยนะครับน้องจะไปจบตรีโทเอกที่กำลังจบปริญญาตรีใช่ไหมครับ
อืม อืม
ให้เรียนโทเรียนเอกนะครับ
ผมมีแผนพอดีครับว่าอยากจะต่อ
โอเค โอเคโอเคเราไม่ได้สูเหียกัน
อืม
ให้เรียนให้สุดติ่งกระดิ่งแมวเลย
อืม
แล้วมาเป็นอาจารย์
แล้วมึงจะมาทำงานกับกูได้ไงวะเนี่ย
มาเป็น ทำได้นะครับเป็น consult เป็นอะไรต่ออะไรได้นะครับดวงเขาเนี่ยเหมาะ
อืม กับการเป็นครูบาอาจารย์
เป็นครูบาอาจารย์ของน้องเชนนี่แหละเพราะดาวพฤหัสเขาเป็นมหาอุด
เออเออเออ
อยู่ในเรือนปัตตนิ
ใน ปัตตานีโอเค
แล้วก็จะได้ พูดตรงนะครับก็จะได้เมียอยู่
สาขาอาชีพเดียวกัน
ในสาขาอาชีพเดียวกัน
Wow.
ในมหาวิทยาลัย
อืม อืม
นะครับที่เรา จะเรียนนั่นแหละนะครับ
ไป เออ อ่ะต่อสิ
ตีโทเอกก็แหละเรียนให้สุดเลยสุดๆเลยนะ
ต่อสิต่อสิมีอะไรคืออยากรู้ว่า อดีตเขาเป็นแบบไหนอ่ะ
ตนุรักษ์เขาเป็น ดาวเสาร์
เออ
นะครับดาวเสาร์
อดีตเขาเกิดมาเนี่ยเขา เกิดมาในครอบครัวที่เป็นแบบไหนดีไหมหรือแย่ไหมหรือมีปัญหาดูให้หน่อยสิ
ไม่สบาย
โอ้โหเกิดมาในครอบครัวที่ไม่สบาย
ลำบาก
ลำบาก โอ้
ไม่สบายหรอกนะครับ
เออ
ไม่สบายหรอกนะครับ ไม่สบายหรอกนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับอดทน เรียนจบโทจบเอกให้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ราคาไม่ได้บาทหรอก
เอาไม่คุยอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้อย่าเพิ่งไปเอาเรื่องนี้ว่าครอบครัวเขาเป็นยังไงคือเขาเกิดมาเนี่ยเขาสุขสบายแบบเหมือนคาบช้อนเงินช้อนทองหรือว่าแบบเป็นแบบ
นะ เอาเรื่องนี้มา
ต้องหาเช้ากินค่ำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่สบายนะไม่ ได้ละ
ไม่ได้ร่ำรวย
ไม่ได้สบายอ่ะ
ยากจนด้วย
ก็ผมบอกว่าไม่ได้สบายแล้วกันนะ ไม่ได้สบายแล้วกัน
<laughs> เหนื่อยยากว่างั้นอ่ะเหนื่อยยากครอบครัวใช่ไหมตั้งแต่เกิด
เหนื่อยครับเหนื่อย อุปสร รคในชีวิตตั้งแต่เกิดมาเนี่ย
เยอะไหม อุปสรรคเยอะไหม
แหมดาวเสาร์อยู่ในเรือนอเลีย
โอ้โหสาหัสสากันน่ะเออตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหม
ตนุอเลีย ตนุอเลีย ตนุอเลีย
เออแล้วเริ่มดีเมื่อไหร่
ตัวไปอยู่ในอเลีย
เออเริ่มดีเมื่อไหร่
เริ่มดีเมื่อไหร่
เออ
เริ่มดีเมื่อไหร่ดูอินทภาพบัตรกันจร
เออเริ่มดีเมื่อไหร่ชีวิตเขาเริ่มดีเมื่อไหร่อะตอนนี้เริ่มดียัง
นะครับ เริ่มดีเมื่อมาเจอคุณ
โอ้ <laughs> เอาจริงๆเฮ้ยมึงพูดจริง
เพราะคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนดีราศีเดียวกันด้วย
ๆเฮ้ยมึงพูดจริงไอ้เชนจริงไหม
ไม่มีวันแยกจากกันหรอก
เออไม่มึงพูดจริงๆว่ามึงลำบากไหมตอนเด็ก
ลำบาก
ลำบากลำบาก
ลำบากมากใช่ไหม
แล้วจะดีเมื่อเกี่ยวก้อยไปกับคุณ
อืม อ๋อให้มันมาทำงานด้วย
โอ้โห
อืม
คุณ
ไว้ใจมันได้ไหม
ทั้งชาติเลย
โอเค
Wow.
ไม่หักหลังนะ
ฮะ
ไม่หักหลังนะ
ก็บุญกรรมเหนือดวง
โอ้ใช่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 
นะ เดี๋ยวพอขายดีแล้วอาจจะแบบเฮ้ยโลภแม่งหาแม่ง โกงพี่โจแม่งเลย
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้
ไม่เคยคิด
เพราะดาวพฤหัสก็เป็นมหาอุด
โอ้ถ้าดาวพฤหัสเป็นมหาอุดแล้วก็
ผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่อคือแค่คิดเนี่ย
เลิกเลย เลิกเลย อืมก็ไม่คิดละ
ก็ไม่คิดแล้ว
อืม
นะไม่คิดแล้ว
เดี๋ยวน้องตังเมย์
น้องเมย์
<laughs> สตางค์สตางค์
อันนี้เขาดวงเมืองนอก
ดวงเมืองนอกดวงเมืองนอกอืมอืม
แต่อยู่เมืองไทย อันนี้ฟันธง1,000,000% เลย
อืมอืมอืม
คือไอ้ที่ฟันธงเนี่ยคือผมเห็นดวงเมืองนอกเยอะแต่มาอยู่เมืองไทยแล้วจนเจ๊ง
อืมอืม
ทำอะไรก็แบบอะไรทีเนี้ยของ
<laughs> น้องเชนอืม
น้องเชนเนี่ยนะฮะตัวเนี่ยเขามีหัวหลี
อืม
กำเนิดเขานะฮะ
อืม
แล้วก็ยังมีมรณะมาเกาะอีก
อ่าชิปเลยชิปเลย
มาเกาะตนุรักษ์เขาอีก ไม่ตายก็บุญแล้ว
เฮ้ย
ตอนเกิด
จริงเหรอ
ตอนเกิดมานะ
โอ้ผมแบบว่าเกือบไม่ได้เกิดนะเพราะว่าแบบแม่ว่าจะไปทำแบบ
แท้ง
ทำ
ทำเอาออก
ทำหมันนะครับ
เออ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 
ปุ๊บเกือบไม่ได้เกิดแต่เหมือน
ทำหมัน
ที่เขาเล่านะว่าแบบหมอเขาบอกว่าแบบให้ตรวจดูก่อนหรือว่าใครไม่รู้อะให้ไปตรวจดูก่อนเผื่อมีลูกติด ก็พอดี ผมพอดีนะก็เลยได้เป็นคนสุดท้ายพอดี
อ๋อ เออเกือบตายตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว
เห็นไหม ผมไม่เคยรู้จักเขาเลยเห็นไหม
เออแต่เอ้ยเขาพูดเองเนี่ย
เขาพูดเอง
เราไม่เคยคุยกันเลยนอกจากไปนั่งกินข้าวกันเมื่อกี้นี่เอง อืม
นะครับทีนี้ก็ ในเรือนดวงของคุณเนี่ยนะครับในวันหนึ่งข้างหน้านะครับ ก็ ระวังเรื่องคดีความ
อืม
นะครับทำอะไรเนี่ยก็อย่าไว้ใจใครอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน
อืม
ให้ดูในเรื่องของเอกสาร
อืม
สัญญาให้ดีนะครับ ต้อง อย่าเหมือนเพื่อนผมใจดีครับ เป็นไงล่ะนะบอกแล้วไม่เชื่อ
เออ
โดนนะจริงๆโดนไม่เคยโดนก็โดนเลย
โดนโดนโดน ไม่เคยโดนก็โดน
แล้วไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนดีไม่มีเรื่องกับใครนู่นนี่นั่น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่คนดีก็ไม่ใช่ว่าจะไม่โดนนะ
ถึงเวลาปั๊บ แต่ถ้าเลย3 เดือน 7 วันไปแล้วนะ
อืม
ไอเหตุการณ์ที่โดนไปเมื่อผ่านมาจะไม่โดนน้องเชนนี่ก็เหมือนกันนะครับก็
เออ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  อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเอกสารเรามันเสีย
อืม
ดาวพุธราหูอยู่ด้วยกันดาวเอกสารมันเสีย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ถ้าดาวเอกสารเสียเนี่ย ต้องระวัง
อืม
นะครับไม่ว่าจะโยกจะตีโกนถึงหรืออะไรต่างแต่น้องยังอยู่ด้วยกันเลย
อืม อืม
กอดกันเลยดาวพุธกับราหูกอดด้วยกันอยู่ในเรือนปุตตะเลย
อืมอืม อืมอืม
และอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ด้วย
อืมอืม
นะครับดาวศุกร์คือดาวการเงินความรักนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
มีดาวกำเนิดเนี่ยคู่ศัตรูเนี่ยมาอยู่ในเรือนนี้นะครับก็ให้ระวังไว้
อืม อืม
นะครับอันนี้แค่ระวังอาจจะไม่เกิดก็ดีครับแต่ถึงขีดถึงคราวเวลาเกิดก็ต้องระวัง
คือมันมีเหมือนแผนที่อะเนาะที่เดินทางไปแล้วมันต้องไปเจออะไรบ้างใช่ไหม
ครับ8 11 0 10ตรงนี้ยังอยู่ในมีนาเฮ้ยระวังอุบัติเหตุนะ
ระวังอุบัติเหตุ กลุ้มใจแล้ว
ระวังลูกที่ 1 1 6 7 8จะมีเรื่องกับใครไหมเนี่ยมีไหม
หนักใจแทน
มีเรื่องกับใครเหรอแบบว่า
ถ้าจะมีหรือถ้า
ไม่น่ามี
จะมีก็ต้องจำคำ
อาจารย์ไว้
พี่โรเบิร์ตไว้แล้วกัน
เออพี่โรเบิร์ตสิงห์เนาะ
พัฒนาไว้นะครับต้องใจเย็น
เออ ใจเย็น
นะครับ
อย่าไปปะทะอย่าไปบวก
เพราะว่าอะไรเพราะว่าตามครูบาอาจารย์สอนที่มานะครับผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะครับอาจารย์ครับนะครับผมก็มือสมัครเล่น
ถอยได้ถอย อืม อืม อืมอืม
นะครับเพื่อนผมก็ตั้งให้ผมเป็นอาจารย์ก็
อืมอืม
ผมเป็นอาจารย์อีกที่หนึ่งนะครับ
เออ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 
แต่ว่าทางด้านนี้ผมไม่บังอาจครับอาจารย์
เออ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 
นะครับก็ให้ระวังไว้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถ้าจะเกิดขึ้นติดคุกติดตาราง
อืม
ให้ระวัง นะครับให้ระวังไว้เพราะเป็น
อย่าไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร
เพราะอินทพาสจรน้องเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศระหว่างลูกที่หนึ่งนะครับอยู่ในเรือนวินาศวินาศสันตโล
อืม อืม
มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นฉับพลัน นะครับสร้อยคอทองหยองในคอก็ถอดออก
อืม
นะครับอุปกรณ์อะไรอย่าโชว์นะครับตอนนี้คนออกจากคุกเยอะ
อืม
ก็บอกว่าขอทรัพย์สินของมีค่าใดๆเนี่ยอย่าโชว์
อืม
ให้เลย9 ปีนี้ไปก่อน
9 ปีเลยเหรอ
ครับเพิ่งเข้านวางลูกที่หนึ่ง
อืม
นะครับก็บังเอิญมันเข้าวินาศพอดีก็มีวันหนึ่งคือ
อืม
น้องก็ จบมหาลัยก็ไปกับเขาพอดี ไปเมืองนอกวินาศทางไกล
อืม อืม
นะครับวินาศทางไกลก็แก้เคล็ดตรงนี้ไปซะ
อืม อืม
นะครับ ผิดถูกยังไงครับอาจารย์ก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็พยากรณ์
เออ ตามแผนที่
ตาม ปัญญาผมมีนะครับ
อ่า แต่
ถูกผิดไม่รู้ว่า
จะให้ ข้อคิดอะไรบ้างกับเรื่องต่างๆในวันนี้ที่เราได้คุยกันว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะเราต้องมีอะไร อาจารย์
บุญกรรมเหนือดวง
บุญกรรมเหนือดวง
สำคัญที่สุดเลยครับเรามีคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
Wow.
เชื่อผมเถอะนะครับทำไปเลยครับเหมือนคุณโจดี้เนี่ยผมเห็นเขามาตั้ง30 ปีแล้วเขารักแม่เขามากครับอย่างที่บอกครับเอาแม่จะเล่น นั่งไพ่นกกระจอกเหรอแม่เอาไปดิ
<laughs>
ไปเป็นหนี้ที่ไหนแอบไปตามใช้หนี้ให้แม่อีก
อืม
เขาบอกว่าเขาอยากให้แม่เขามีความสุข
อืม
นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ส่งเสริมนะแต่บางทีไปห้ามท่านก็ห้ามยาก
อืม อืม ห้ามไม่ได้แล้วครับ
ห้ามไม่ได้ครับ
อายุ80 แล้ว
นะครับทำไปเลยครับกราบเท้านวดขาพาไปกินโก้งกินข้าว
อืม อืม
30 บาทซื้อข้าวถุงมาแกงมาถุงหนึ่งนะครับขนมชั้นขนมจีบอะไรซื้อมา
อืม อืม
แม่จ๊ะแม่จ๋าแค่นี้เราได้บุญแล้ว
อืม ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยบุญใช่ไหม
สำเร็จได้ด้วย ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์
อืม
ในความคิดผมเนี่ยฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์
อืม
คือตัวเราเองนะคร
อืมั
บ เป็นฮาร์ดแวร์นะครับจิตใจเราความคิดเป็นซอฟต์แวร์
อืม
นะครับก็คือบุญกรรมเหนือดวง
อืม
การกระทำสำคัญมากนะครับ
อืม
ต่อให้เราดวงจะดีแค่ไหนเราไปทำกรรมชั่วก็ติดคุก
อืมอืม
ติดตารางนะครับต่อให้เราดวงเราตกแค่ไหนเราทำความดี
อืมอืม อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดามีจริงเขาก็จะค้ำเราไม่ให้เราจากหนักให้เบาเบาหายไป
อืม อืมอืม
นะครับ
อ่ะ
ต้น
สรุปแล้วก็คือว่า โหราศาสตร์นั้นก็คือการอ่านแผนที่ของดวงดาวว่าใครเกิดมาแล้วมีแผนที่ยังไงเขาก็จะมีชีวิตที่มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้น แล้ว อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงได้ด้วยไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเรื่องของดวงดาวอย่างเดียว
ใช่ครับเพราะว่า12
อืม
ราศีเนี่ยนะครับใน จักรราศีเนี่ย มันคือการเกิดแก่เจ็บตาย
อืม
นะครับมันคือวัฏ
วัฏจักร
จักรเลย
อืม
เกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครหนีเรื่องนี้พ้น
อืม
นะครับทุกคนต้องมี ป่วย
อืม
นะครับและมีตาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหนีไม่พ้นครับ
คือคุณจะบอกว่าเราเกิดมายังไงเราก็ต้องเจอเกิดแก่เจ็บตาย
12 ราศี เจอไอ้พวกนี้หมดเลย
เจอ
รวย
ก็ต้องเจอ
ต้องเจอ
จนก็ต้องเจอ
จนก็ต้องเจอ
อืม
เจ๊ง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างมันมี
อืม
นะครับแต่
มีวันดีและวัน ที่แย่
จะมีดวงที่
อืม
อยู่บียอนตรงนี้ไปเลยนะครับคุณโจดี
อืมอืมก็คือดวง
ดวงพระ
อ๋อ
ดวงพระเนี่ย ปัตตนิวินาศ กระดุมพระวินาศนะครับสหัชชะวินาศ กัมมะมรณะ
อืม
คือไม่เอาอะไรเลย
อืมอันนี้หมายความว่าถ้าอยากจะไป อุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนาจริงไอ้ตัวนี้ก็จะถูกยกเอาไว้
วางเอาไว้ตั้งแต่กำเนิด
แต่ว่า
ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมเคยเจอเห็นดวงของ
แต่ว่า
สมเด็จพระสังฆราช
แต่ว่าจะต้องมีใจที่แน่วแน่ในการที่จะไปสู่ร่มพระกาวสาวพัสจริงๆต้องตั้งใจจริงๆที่จะไปงั้นถึงจะหลุดตรงนั้นได้
ครับ ตั้งใจ ครับ
แต่ว่าถ้าไปบวชเพื่อ เช้าเย็นเพลนอนเนี่ยไม่ได้
ครับ เช้าเย็นเพลนอน
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ครับไม่ได้ไม่มีประโยชน์อะไร
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์โชตินะครับที่มาพูดคุยกับเราเรื่องโหราศาสตร์ว่าโหราศาสตร์นั้นเป็นสิ่งที่ มีจริงแล้วก็คอยควบคุมชีวิตของเราแต่ เหนือสิ่งอื่นใดเราเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเราเอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ